โคตรจะโหด อุ้ย10 คิวแล้วไหมล่ะอุ้ย ยิงอะไรหนาวนะอุ้ย 21 คิว damage 11,000 เวอร์
เฮียรอไปเครื่องแมปปะเนี่ย
ได้ปลอมตัวเป็นผู้หญิงปิดตัวVไปสุ่มแบกแชทโลก งานนี้คนในทีมอึ้งกันเลยทีเดียว
เลยอ่ะ
อ้าว พี่หนีไปไหน
<laughs>
ขอโทษ
ไม่เยอะไม่เยอะ ได้ปืนก่อนมันหมด
แน่นอน
พี่ครบป่ะเอาไหม
ครับเป็น
ได้ปืนแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ยืนเฉยๆยิงกูเลย
โอ้โหพี่เขามา
โดนกูโดน อุ้ยจ่อ เลยว่ะเป็น
ขอของหน่อย
โอ้ยหลัง
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
โอ้ยหลัง หน้าก็มี
โอตัว
โอ้ยเฮียหน้าหลังเลย เดี๋ยวกูลาก
เรียบร้อยว่ะ
โอ้ย พี่เขาตึงกว่าพวกเราอีกนะ
นี่ซ้ำด้วยมาดิของจริง นี่ เออเออ นี่
โอ้ย
หัวเป็นหัว มาดิเอ้ยเอ้ย
ขอของหน่อย
เดินเอา อุ้ย
อุ้ยเอาดี4 คิวแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เขาก็ตึงเลย
นี่แหละสวยนี่แหละคลิปของเรา
พี่เขาก็ตึงโอ้ย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เฮียกูกลายเป็นมังกรหลงฝูง
ยอดใหญ่ไม่มีพี่ฮายวันนี้ยอดใหญ่ไม่มีเลย
มีอยู่นี่
ก็ลงฝูงก็มา
อะไรวะ กูปาระเบิดไปมันไม่โดนหรอวะเฮีย มันก็อยู่เต็มตัวเลยนะเว้ย รั่วเลย
เหมือนเจี๊ยบดีแบบนี้
แล้วมึงหมิ่นสไลด์ อุ้ยพี่แกล่าเลย แกไม่กลัวบ้าง
โคตรจะโหด อุ้ย10 คิวแล้วไหมล่ะ7 คิวแล้ว
โหดเอาว่า
ตึง อุ้ย ยิงอะไรหนาวนะอุ้ยอู้8 คิว
อุ้ย9 คิว
9 คิวแล้วอุ้ย damage 4,000นี่
ต้องมือหวาต้องมือหวา
โคตรตึงอ่ะ
ต่อเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหตัว
อุ้ยแกอย่างโหดเลยว่ะ
เนี่ย อยู่
โอ้โหมันยิงไม่ออก
โอ้จะตาย ขอโทษครับพี่
งานแก้งาน
ไม่ออก
ไปเนี่ย
เออ กำลังจะได้ react เลยวะ
ถ้าใครมาดูกูเนี่ย
โอ้หมดไฟ
เนี่ยมันทำอิโมจิหน้าบูดใส่เฉยทนายพี่มันอยู่กับ
เออ
ทำไมพี่อยู่กับมัน เออกูยิงไปอย่างเยอะเลยโอ้โหเฮียเลือดแม่งเต็มหลอดเลย
เอ้ยตีนขึ้น ตุนตีนขึ้นตีนขึ้นตุน ข้างบนบอกวะ ตีนขึ้นตีนขึ้นตีน ตุน
ถึงเพื่อนกับพี่ด้วย
ไหนวะ
เออยิงไปอย่างเยอะเลยแม่งเลือดเต็มหลอดเลยเห็นปะ
เฮ้ยพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ขอของหน่อย
มันทำ
มีคนลงด้วย
ไปไหนแล้ววะโคตรเจ็บอ่ะ เอ้ยมันไปไหนแล้ววะ
วิ่งไวยังวะ
ยิงโคตรเจ็บอ่ะ
เอาไปไหน
ผมเจอตีนผีจัดอะ เอ้ยโอ้โหบาเลต
ตายเลยตายเลยตาย
สามอยู่ข้างหลังพี่
อยากได้เงินซื้อ item
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
บนแน่เลยเฮีย
โดนบาเลตตายเนี่ยไง
เสียงมันจัดเสียงมันจัด
เราไม่ได้ต้มแล้วคนนี้
มาม่าไม่ได้ต้ม
เกิดไม่พักเลย โอ้เต็มเลย เนี่ยตรงไงดอกเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้เจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บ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 โอ้ยยิงไม่โดนแม่งเอ้
ไม่มีกระสุนระเบิด
ย
พบศัตรูแล้ว
เหี้ยวงแรงว่ะ โอ้ยพี่เขาจัดไป16 คิวอ่ะไอ้เหี้ย โอ้7 คิวโอ้โห
ขอของหน่อย
damage 9,000เชี่ย
จริงวันนี้ผมจริงแล้ว จริงแล้วคนนี้
ขอของหน่อย
ของแท้
ไม่มีตัวถือลูก ไว
ที่มีเหรียญร้อย เหรียญร้อยบ้าง เองเหรียญร้อยได้ปะเหรียญได้
มีกูมี
แม่งมันน่าจะโดนหมดว่ะ
ชุบแล้ว เชี่ยวงแรงหาย โอ้โห
ขอของหน่อย
8 คิว damage
โอ้ยคิวผมแม่งโดนหมดว่ะคนดู
คนดังชัวร์เลยว่ะ
ตัวเดียว
ขอของหน่อย
พี่อันนี้หรือเปล่าวะพี่ก็ชื่ออะไรดูคลิปบ่อย
เออ
เฮ้ย พี่โดน
ตาย
พี่โดน
ไหน
พี่กดตายเลยก็ได้พี่เฮ้ยกดตายไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาไงนะ
พบศัตรูแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวเดียวละ
ไอ้เหี้ยกูไม่มียาโดบไอ้นั้นว่ะฟินเอาไงวะ
น่าจะต้องตายแหละ
เดี๋ยวลองวิ่งไปชุบพี่แกดิทันไหมวะ
พบศัตรูแล้ว
มีตัว
กูวิ่งไปชุบทันอยู่ วิ่งชุบทันอยู่วิ่งชุบทันอยู่ เฮ้ยกูชุบทันว่ะไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะ
โอ้ดอกเอ้ย
ตัวท้ายแล้ว
โอ้ตัว
เย
โห
้
เดอะแบกเดอะแบก กูตายเป็นร้อยรอบอะวันเนี้ย
โอ้ 21 คิว damage 11,000เวอร์
เหี้ยรอบไปเครื่องแมปปะเนี่ย